ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเตรียมที่จะหารือเป็นวาระเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนสตรีในการทำงานในระดับสภานะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เตรียมที่จะ หารือกันเพราะว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของสัดส่วนสตรีหนึ่งในสามค่ะสำหรับความเป็นห่วงของกลุ่มเครือข่ายผู้หญิงออกมากันอย่างชัดเจนนะคะกรณีที่คุณทิชา ณ นครประกาศลาออกซึ่งมีผลไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมค่ะความเป็นห่วงของผู้หญิงก็คือภาพรวมในเรื่องการทำงานของผู้หญิงในวงการการเมืองติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เอกสารเขียนด้วยลายมือ โพสต์ลงเฟซบุ๊กบ้านกาญจนาภิเษก กรมพินิจ ระบุ นางทิชา ณ นคร ขอลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.และกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ได้ระบุถึงสาเหตุการลาออก เหตุการณ์นี้ทำให้มีเสียงสะท้อนจากเครือข่ายที่ทำงานด้านผู้หญิง คาดว่าสาเหตุการลาออกมาจากนางทิชาเป็นนักต่อสู้เรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจเข้าไปทำงานเพื่อผลักดันและให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านสิทธิความเท่าเทียม แต่เมื่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาประเด็นนี้ ไม่ได้รับการบัญญัติ
มันก็สะท้อนกลับมาว่าเนี่ยสังคมต้องย้อนกลับไปตรวจสอบกระบวนการยกร่างกับเนื้อหาของการยกร่าง เราไม่ถือว่าเป็นความสูญเสียหรอก เพราะว่าขาดไปหนึ่งเสียงเนี่ย เขาเรียกว่า the same คือจากหกเสียงมีมาเหลือห้าเสียง สมมติว่าถ้าจะเขาจะบีบบังคับให้ใช้โหวตกันเนี่ยก็แพ้อยู่ดี ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความสูญเสีย แต่แต่ว่ามันก็เหมือนกับเราก็เก็บเกี่ยวเอา สาระของการผลักดันที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาผลักดันกันต่อไป พิธิชาเองก็คงเป็นอีกเสียงหนึ่งที่จะมาเคลื่อนอยู่ข้างนอก ซึ่งคงมีความหมายมากกว่าหนึ่งเสียงในกรรมาธิการยกร่าง
ใช้กลไกกระบวนการ
เช่นเดียวกับหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมความเสมอภาค
ยุติธรรม ทางกฎหมายเข้ามา
ที่ทำงานด้านผู้หญิงมองว่าการลาออกของนางทิชาอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดให้สังคมสนใจเรื่องความเสมอภาคและเท่าเทียมกันระหว่างเพศมากขึ้น
เราจะไม่ให้ ไม่ให้เสียเปล่า ก็หมายถึงว่า มันจะเป็นปรากฏการณ์เขาเรียกว่าตายหนึ่งเกิดแสน นะคะพี่ขอใช้คำนี้ว่าตายหนึ่งเกิดแสน ความหมายในที่นี้หมายถึงว่า พี่ทิชาตายเพียงหน้าที่ของการทำเป็นกรรมาธิการยกร่างแต่พี่ทิชาได้จุดประกายเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องสิทธิสตรีแล้วก็เรื่องของการที่ คนในกรรมาธิการยกร่างจะต้องฟังเสียงคนที่เป็นเสียง กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยและอันที่เป็นเรื่องของการการไม่รับฟังกันเลยเนี่ยมันจะนำไปสู่การทำงานด้วยกันยาก
นางทิชา ณ นคร เป็นนักต่อสู้เรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศมาอย่างต่อเนื่อง และมีตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรม เด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษก ซึ่งเป็นที่ดูแลฟื้นฟูเยียวยาเยาวชนตามศาลสั่ง การดูแลเยาวชนของที่นี่ นางทิชาวางแนวทางแตกต่างจากการดูแลเยาวชนที่ถูกศาลตัดสินให้ควบคุมตัวโดยทั่วไป คือไม่มีการบังคับอย่างเข้มงวดหรือใช้ความรุนแรง รวมถึงพยายามใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ให้เยาวชนเรียนรู้สิ่งที่ได้กระทำในอดีต โดยมีครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกำลังใจให้เยาวชน สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีความสุข วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน
รู้สึกทั้งหมดนี้